โรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังสาเหตุหลักๆมาจากเบาหวานไขมันความดันนะคะโดยที่เบาหวานความดันเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยค่ะที่ทำให้เกิดไตเสื่อมไตวายเรื้อรังท่านไหนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันเรียกว่าโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลโรคกลุ่มนี้คุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ในที่นี้หมายถึงว่าคุมที่ต้นเหตุไม่ได้นะคะไม่ใช่บอกว่าคุมด้วยยาไม่ได้ถึงท่านจะทานยาแต่ไม่ได้ดูแลที่ต้นเหตุด้วยสุดท้ายก็ไปสู่ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังอยู่ดีหลายท่านเลยเข้าใจว่าอ๋อเพราะไม่ทานยาก็เลยให้เกิดไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะคะแต่จริงๆถ้าสาเหตุไม่ได้แก้ไขถึงจะทานยาหรือไม่ทานยาท่านก็มีโอกาสที่จะไปสู่ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังได้เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าการทานยานั้นเป็นการแค่ดูแลอาการเบื้องต้นกดตัวเลขน้ำตาลตัวเลขไขมันตัวเลขความดันให้สวยๆในระยะแรกเท่านั้นแต่ในเมื่อเวลาผ่านไปหลอดเลือดเราก็มีปัญหาได้อยู่ดีค่ะจึงทำให้ท่านที่ทั้งทานยาและไม่ทานยานะโดยที่ไม่ดูแลปรับเปลี่ยนการทานอาหารหรือว่าดูแลที่สาเหตุดำเนินไปสู่ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนั่นเองคนที่จะหายได้หรือว่าค่าไตดีขึ้นจะรอการเสื่อมของไตได้หรือว่าขยับค่าไตขึ้นได้ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะปรับเปลี่ยนการทานอาหารปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันปรับเปลี่ยนเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับนะคะหรือว่าเรื่องของการที่เราลดความเครียดลดสารอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะและหลายๆท่านเลยที่ดูแลโรคต้นเหตุด้วยคุมอาหารดูแลอาหารตามผลเลือดแล้วอีกส่วนหนึ่งมีเพื่อนๆที่ได้ดูแลอยู่ก็มีการทานสารอาหารรูปแบบเจลร่วมด้วยค่ะโดยที่อูมิจะมีสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดนช่วยดูแลลดการอักเสบในร่างกายส่วน Heart เอช อาร์ ที ซองสีเหลืองเขามีสารสกัดที่ดูแลหัวใจเจ็ดชนิดในหนึ่งซองเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นโพลีโคซานอล แอลคานิทีน โคเอนไซม์ คิว เท็น ทอรีน แล้วก็กลุ่มเซเลเนียมสารสกัดจากเห็ดนางรมเมื่อคุมอาหารแล้วอยากจะเห็นค่าไตที่ดีขึ้นอยากจะดูแลการอักเสบในร่างกายนะคะดูแลที่ต้นเหตุฟื้นฟูภายในไปด้วยนะคะร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ก็จะเห็นค่าไตที่ดีขึ้นหรือว่าจะรอการเสื่อมของไตได้นะคะท่านไหนที่อยากจะดูแลตรงนี้ก็ทักระดาเข้ามาได้เลยนะคะและยินดีให้คำแนะนำค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ